ชีวิตที่ไม่มีงานนี่มัน รู้สึกเหมือนไม่มีค่าเลยอะ ค่ะพี่
เออนิวอีเวนต์ช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะต้องขยับไปก่อนนะ สถานการณ์ยังไม่โอเคทางผู้ใหญ่เขายังไม่สบายใจกัน เดี๋ยวถ้ารู้ว่าเป็นช่วงไหนเดี๋ยวพี่บอกเราอีกทีนึงขอโทษด้วยนะ
อืม โอเคค่ะพี่ ไม่เป็นไรได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในวันนี้ที่เราต้องออกเดินทางโดยพกหัวใจที่อ่อนแอ สู่ปลายทางที่บ้านกุดนาขามจังหวัดสกลนคร ซึ่งในอดีต คนที่นี่ก็เคยมีช่วงเวลาที่ย่ำแย่
การทำการเกษตรของชาวบ้านคือมันไม่ได้ผลเลย ชาวบ้านต้องอพยพไปขายแรงงานยังต่างจังหวัด ต้องดูแลครอบครัวต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานครับไม่มีข้าวไม่มีอะไรกินแต่ก่อนนี่เป็นบ้านที่ทุรกันดารลำบากมากครับ
แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ และการทำงานร่วมกันของศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม และกรมการพัฒนาชุมชน ก็ทำให้ชาวบ้านผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้ ซึ่งเรา ก็หวังให้ตัวเราสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้เหมือนกัน
เพิ่งถึงเลยค่ะแม่ โอเคค่ะไม่ต้องห่วง <laughs> ก็เหลืออันนี้อันเดียวแล้วค่ะแม่ อืมงั้นเดี๋ยวไว้นิวโทรหาแม่แล้วกันเนาะ โอเคจ้าจ้ะ
พี่นิวคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเชิญข้างในเลยค่ะ
โอเคค่ะ อาจารย์เดชค่ะนิวอยากทราบที่มาของศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามว่าเป็นมายังไงคะ
ครับที่ผมมาครั้งแรกนี่ บ้านกุดนาขามนี่แหละเป็นหมู่บ้านที่เป็นขอคอ
ก็คอ
ที่ตามหมู่บ้านนะครับ
คือ
คือคอมมิวนิสต์เขาเรียกง่ายก็คอมมิวนิสต์ครับ
คอมมิวนิสต์ค่ะ
พอดีสมเด็จท่านได้ทราบ ก็ท่านก็เสด็จมา
ค่ะ
ท่านก็เลยมาตั้งศูนย์กุดนาขาม
อืม ค่ะ
แล้วมาตั้งเสร็จท่านก็คัดเอาคนที่ยากจนไร่นาไม่มีมั่งน้ำท่วมมั่งแต่ก่อนมันแห้งแล้งแล้วก็รับพวกที่ขอคอที่เคยลงผิดมา
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้มาทำงานอยู่ตรงนี้แหละครับ
ก็คือให้เขาได้มีอาชีพไม่ต้องไปทำอะไรที่ไม่ถูกกฎหมายแหละ
ครับ ครับผม
ดินที่ดีในการที่จะเอามาทำเซรามิกต้องมีคุณสมบัติยังไงคะ
พวกนี้ต้องละเอียดครับต้องเป็นดินของบริษัทคอมพาวที่เขาทำ
หนูขอดู
ล้างมาเรียบร้อยแล้วครับ ละเอียดยิบเลยครับพวกนี้
เป็นดินที่ล้างมาแล
ครั้บ
ว
แล้วก็มาขึ้นรูปได้เลย
อ๋อค่ะอย่างใบนี้นี่ ราคาเท่าไหร่คะอาจารย์แพงไหม
ถ้าสมมติว่ามันจะมีหลายแบบคือถ้าสมมติว่าอย่างวาดลวดลายลงไป
ค่ะ
ถ้าลงน้ำทองใบนี้ก็ 7-8 พันแต่ถ้าไม่ลงน้ำทองแค่ลายมีรูปภาพเฉยๆ
อืม ค่ะ
ก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทถึง 5,000
ตรงโต๊ะนี้จะเป็นแผนกภาพเหมือนโดยตรงเลย ส่วนมากจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาสั่งภาพเหมือนเนี่ยไปมอบในวันเกษียณอายุ
อ๋อ
ในวันมอบของให้ผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกโซนของที่เขียนวรรณคดีไทยต่างๆ
อ๋อ
ที่พระองค์ท่านเคยรับสั่งเอาไว้ ให้อนุรักษ์วรรณคดีไทยประเพณีต่างๆ เพื่อแสดงถึงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของที่นี่
ลายที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่อะค่ะมีไหมคะ
เอกลักษณ์ที่นี่เลยก็คือลายมัดหมี่ค่ะ
เป็นยังไงคะ
ลายมัดหมี่ เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ ลายแบบนี้
อ๋อเป็นเหมือนลายผ้าปะคะอาจารย์
จะประมาณอย่างนี้คือ ค่ะ
แล้วถ้าอย่างเป็นลายที่เฉพาะอย่างที่คุณแม่ว่าที่เป็นลายภาพเหมือนเนี่ยค่ะราคาแรงไหมคะอาจารย์
ค่ะ ราคามันก็ขึ้นที่ว่าน้ำทองเราใช้เยอะใช้น้อย อย่างใบที่น้องเขากำลังเขียนเนี่ยก็น่าจะไม่เกิน
ค่ะ
5-6 พันนะคะ แต่ถ้าหากว่าน้ำทองทั้งใบเลย มีลงดอกพุตานดอกอะไรทั้งใบเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นหมื่น
อืมอย่างนี้
เขียนยากค่ะ ภาพเหมือนเขียนยาก เพราะว่ามันเป็นสีเซรามิกไม่ใช่สีน้ำสีน้ำมัน
ถ้าเรา อ๋อค่ะที่แม่แม่ทำเนี่ยก็ทำให้เกิดคุณค่าแล้วพอความมีคุณค่ามันก็สามารถสร้างมูลค่าได้
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมที่เราเห็นนี้นะครับก็คือเป็นจุดเรียนรู้การเลี้ยงไหมครบวงจร
ค่ะ
ซึ่งมีการบูรณาการกันระหว่างกรมหม่อนไหม
อืม ค่ะ
และมูลนิธิศิลปาชีพนะครับ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ค่ะ
นะครับที่พระองค์ทรงริเริ่มแล้วก็สร้างสรรค์ทุกอย่างเพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรชาวไทยที่มีอาชีพศิลปาชีพ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าเลี้ยงไหมหรืออาชีพอื่นๆนะครับด้านศิลปาชีพได้มีอาชีพที่ยั่งยืนนะครับแล้วก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้รวมถึงสามารถที่จะถ่ายทอดภูมิปัญญาสู่ลูกหลานได้หม่อนไหมก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่
ค่ะ
มีความสำคัญกับประเทศ
อย่างก่อนหน้านี้ที่แม่จะมาทอผ้าแม่ทำอะไรก่อนนะคะ
ทำนาค่ะ
ทำนา
อาชีพทำนาค่ะ
6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะแม่
จ้า
แล้วพอช่วงว่างแม่ก็มาทอผ้า
จ้า
โอ้อย่างลายที่แม่ทอนี่เขาเรียกว่าลายอะไรจ๊ะ
ลายขอผ้าม่านค่ะ
ขอผ้าม่าน
จ้า
ตะขอเหมือนเป็นตะขอใช่ไหมคะ
จ้าเป็นตะขอเนี่ยเป็นผ้าม่านเนี่ยล่ะอย่างนี้
นี่แม่ทอมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
โอ้ยตั้งแต่อายุ20นะคะตอนนี้ประมาณ50 57แล้วค่ะ
โหอันนี้เราก็ใช้ เส้นของ ไหม
ไหมค่ะไหมน้อยค่ะ
จากที่เราเลี้ยงมาจากตรงนี้ใช่ไหม
จ้า ไหมจากที่เราเลี้ยง
ตรงนี้เป็นอาคารที่เราแสดงสินค้าที่สมาชิกชาวบ้านที่เขา
ค่ะ
พากันทำขึ้นมาครับ
อืม
ที่หลักๆนี่ก็คือเซรามิกที่เราทำแบบว่ามีลูกค้าสั่งประจำเรื่อยๆครับนอกนั้นก็เป็นผ้าไหมแล้วก็ทำดอกไม้ประดิษฐ์
ค่ะ ดอกไม้ประดิษฐ์
แล้วก็พวกตัดเย็บเสื้อผ้าพวกนี้ ก็พอได้ครับ
อ๋อ
ตั้งแต่มีศูนย์ศิลปาชีพหรือมีอาชีพตรงนี้นี่ชาวบ้านจากที่ผมมาใหม่นี้
ค่ะ
ลำบากมากแล้วก็ช่วงหลังนี่ ฐานะดีขึ้นมากแล้วก็ลูกเต้าได้เรียนหนังสือได้มีบ้านอยู่ที่ดีถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านมา สร้างศูนย์ศิลปาชีพตรงนี้ขึ้นเนี่ยทำให้ชาวบ้านนี่ไม่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้ไปทำงานต่างถิ่นและอยู่กับหมู่บ้านอยู่กับครอบครัวครับ
ลืมตาอ้าปากได้อย่างแท้จริง
ครับผม ภูมิใจที่ผมได้มีโอกาสได้มา แนะนำให้ชาวบ้านที่ลำบากที่ พูดง่ายๆว่าเขาไม่เคยมีอาชีพเราก็มาสอนอาชีพให้เขา
ค่ะ ค่ะเหมือนเราไม่ได้หาปลาให้เขาแต่ว่าเราสอนเขาจับปลา
ครับผมครับ
ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเจริญศิลป์นะคะก็ได้มีการบูรณาการร่วมกันกับทางศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามนะคะในเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปก็คือให้เข้าถึงนะคะในเรื่องของแหล่งทุน แล้วก็มีการเข้าถึงช่องทางการตลาดนะคะให้เพื่อที่จะให้เขามีอาชีพและรายได้เพิ่มขึ้นนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากนะคะให้มั่นคงค่ะ
โลกนี้ไม่มีกลางคืนไปตลอด ยังไงซะ แสงของวันใหม่ก็ต้องส่องเข้ามาในชีวิตของคนทุกคน หากแต่แสงสว่างของที่บ้านกุดนาขามแห่งนี้ เป็นแสงจากพระมหากรุณาธิคุณที่ถูกสาดส่องมายังหัวใจของพวกเขา รอยยิ้มที่อยู่บนใบหน้า เป็นเครื่องยืนยันถึงความสุข ความสุขที่ได้อยู่บ้าน ความสุขที่มีงาน มีรายได้ ความสุข ที่ได้รู้ว่าชีวิตนี้ มีคุณค่า